เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้
ใครจะไปเชิญเราบ้าง เฮ้ยหมอ เขาเขาบอกว่าใครจะไปเชิญเราบ้างเราเขาเขาไปเด้อ ทำอาหาร อ๋อใครทำวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวพนักงานเห็นไหมตะกี้ผมเสียงอ่ะผมกบปุ่งอ่ะ
เออ
เดี๋ยวรู้ไหมตะกี้ผมกบปุ่งให้เอาประทัดนุ่มมาเดียว
เออเออดูแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวประทัดนุ่ม
เออ ไหนวะเออ
เดี๋ยวนี้นะ
เออ เฮ้ยมันก็หยุดยิงกันดี เรื่องมันขาดหรอวะ ผมไม่ใช่คนอีสานนะ สีแดงวันนี้อ๋อ แป๊บกูอยู่ในบ้านไปละ เฮ้ยปุกทุกคนปืนไฟอ๋อตกใจไปเลยอ๋อใครทำวะเอาเอา ประเด็นกูก็ออกไปได้ด้วยอ่ะ กูไปละ เอ้ยอย่าพูดเยอะคนเขาตกใจกันน่ะ โม
โอ้
โม คนเขา คนดูเขาตกใจกันน่ะ แกก็แกก็โอ้นั่นแหละ
ดูดิ ดูนี่ครับพระธาตุพนม
นี่มัน อารยธรรมของคนไทยใช่ไหมเนี่ย
ดูคนดูคนตอนนี้พระธาตุพนมถล่มไปเลย
พิมพ์ว่า ไม่รู้
ทิวอะไรใคร
แป๊บ
ไปเลยเลย
คนแปลกหน้า แป๊บแล้ว
อืม
ใครเสร็จผักมาวะ
เอสซับเว้ย
แป๊บเอาเอาป้ายมาลงก่อน แป๊บก็คืออะไรวะ แป๊บทุกคน
ตอนนี้ผมขอทำผัดทัศนุ
มันคืออะไรวะ กำลังดำเนินการก่อสร้าง อ๋อ เฮ้ยเยี่ยมันกูเลยด้วย แม่งต้องขออภัยด้วยครับ กินแบบซี่ไป เฮ้ยสร้างสร้างสร้างเมืองเหรอใครสร้างเมือง อ๋อคนแปลกหน้าสร้างเมืองกับไอคนนั้น
สองสองร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบเหรอ สองร้อยสี่
อ่ะอัดคลิปเสร็จแล้ว บอกเพื่อน แบบ
เฮ้ยไอ้บิ๊กไบ ไอ้เดียวไอ้บิ๊กไบ
เออ รู้แล้ว ผมอัดคลิปเสร็จแล้ว ผมอัดคลิปเสร็จแล้ว
เฮ้ยใครสร้างเมืองอะ